สวัสดีครับ ผม กลมหน้าดำครับผม อยากจะรู้ไหมครับว่าผมทำไมถึงต้องเป็นกลมหน้าดำครับ ผมคือ FC ของกลมหน้าลายครับผมตัวยงตัวจริงครับ กลมหน้าลายเขา เป็นคนนิสัยดีครับผม รู้จักทำมาหากินที่ผม ดูเขานะครับ จาก การที่เห็นเขาทำและเป็นตัวอย่างที่ดี ผม กลมหน้าดำ ไม่ได้พูดเข้าข้างนะครับพูดแต่ เรื่องจริงและความจริง ผมคือ FC ตัวยงครับ ขยันครับขับวินรู้จักหาตังค์ให้แม่ผ่อนรถ ช่วยเหลือตัวเอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเขาคือกลมหน้าลายครับผม อาจจะมีดื่มเหล้าบ้าง แต่เขาก็ยังเป็นคนนิสัยดี ผม กลมหน้าดำขอยกนิ้วให้ครับผม ว่ากลมหน้าลายเยี่ยมจริงๆก็ ไม่อะไรมากเลยครับวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคน ได้เห็นได้รู้ กับ ตัวจริงของ เขา กลมหน้าลายครับ เพราะ ทุกอย่าง กลมหน้าดำ ได้เห็นได้สัมผัสเขา ก็ ผ่านครับ ก็ขอฝากไว้ด้วย การล้างหน้าที่สะอาดหมดเกลี้ยงต้อง สบู่ โปรเทคครับ ของไทยเรา โปรเทค ที่มีขายในประเทศไทยเรา โอเคนะครับ ทุกคนฝากไว้ด้วย จากกลมหน้าดำฝากถึงกลมหน้าลาย ครับผม